เป็น body ใหม่นะครับโฉมใหม่ แล้วก็ตัวนี้พิเศษก็คือ built-in ไมค์ในตัว สามารถบันทึกเสียงได้ในตัว
ทดสอบเสียง ทดสอบระบบ
เป็น body โลหะทั้งตัวนะครับ ตัว ไอ พี หกสิบเจ็ด กันฝุ่นกันน้ำติดตั้งภายนอกภายในได้ สวัสดีครับ ผมเซลจิ๊บจากบริษัท Usupply นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ product ใหม่ของทาง Dahua อีกรุ่นหนึ่งนะครับสอง body ทั้ง bullet แล้วก็ eyeball ครึ่งวงกลมหรือว่าโดมนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้มาสอง body แล้วก็ทรงโดมอีกรุ่นหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวบอกรุ่นก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นรุ่น ไอ พี ซี เอช เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์ เอส A เอส ห้า นะครับ ตัว เอส ห้า นี่รุ่นใหม่สุดนะครับ เป็น body ใหม่นะครับโฉมใหม่ แล้วก็ตัวนี้พิเศษก็คือ built-in ไมค์ในตัว ซึ่ง body ก่อนหน้านี้เป็น เอส หนึ่งสองห้า ซึ่งตัวก่อนนี้จะไม่มีไมค์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเพิ่มตัว built-in ไมค์ขึ้นมา
ทดสอบเสียงจากกล้องวงจรปิด Dahua
แล้วก็เปลี่ยนโฉมหน้า body ส่วนตัวอินฟราเรดเนี่ยสามสิบเมตรนะครับ เท่ากัน ก็คือคร่าวๆแล้วตัวนี้จะพิเศษในเรื่องของเพิ่มไมค์เข้ามานะครับ แล้วก็เปลี่ยนโฉมหน้า body ใหม่ ซึ่งมันทันสมัยกว่าตัวรุ่นก่อนนะครับ แล้วก็มีพอร์ตรองรับ พี โอ อี เหมือนเดิม ไอ พี หกสิบเจ็ด กันฝุ่นกันน้ำนะครับ ติดตั้งภายนอกและในได้ ก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น eyeball นะครับ ครึ่งวงกลม ตัวนี้จะมาในโมเดลของ ไอ พี ซี เอช ดี ดับเบิลยู หนึ่งสองสามศูนย์ ที เอ เอส ห้า นะครับ ความละเอียด สอง สองล้านพิกเซลทั้งสอง body นะครับ ก็คือพิเศษเหมือนกันก็คือหน้าตาโฉมใหม่ body ใหม่ เป็น body โลหะทั้งตัวนะครับ พิเศษกว่า เอ ดี หนึ่งสองห้า ในเรื่องของการเพิ่มฟังก์ชัน built-in ไมค์ขึ้นมาในตัวนะครับ
ทดสอบระบบกล้องวงจรปิด ไอ พี
สามารถบันทึกเสียงได้ในตัว ไอ พี หกสิบเจ็ด กันฝุ่นกันน้ำติดตั้งภายนอกภายในได้ แต่ว่า body นี้ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมติดภายในในตัวอาคารนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้โฉมใหม่ built-in ไมค์ในตัว แล้วก็มีพอร์ต พี โอ อี อ่าฝากติดตามด้วยนะครับสอง body ใหม่ตัวนี้ อ่าก็ในเรื่องของบันทึกนะครับ ตัวนี้จะเป็นความละเอียดสองล้านพิกเซลทั้งสองตัวนะครับ Built-in ไมค์ทั้งคู่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ทั้งคู่ ส่วนเครื่องบันทึกที่รองรับนะครับ ได้ตั้งแต่ซีรีส์หนึ่งนะครับของตัวเครื่องบันทึก Dahua เอ็น วี อาร์ ซีรีส์สองถึงห้าเหมือนกันนะครับ เครื่องบันทึกใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ รองรับทุกรุ่นครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสอง body นี้ตัวใหม่ราคาก็น่ารักเหมือนเดิมนะครับ ก็พิเศษกว่ารุ่นก่อนก็คือเพิ่มไมค์ขึ้นมา และราคาไม่โดดแน่นอนครับ ราคาน่ารักน่าใช้ด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ สนใจสินค้าก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของเราก็มีช่องทางด้านข้างนะครับเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ไลน์ แอด ไลน์บริษัทนะครับ แล้วก็แอป Dahua ไทยแลนด์เพจ iSmart Usupply ทุกช่องทางนี้สามารถติดต่อได้นะครับ สะดวกช่องทางไหนก็สอบถามได้ติดตามได้นะครับสอง body นี้นะครับวันนี้เซลจิ๊บขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ